เรื่องของเหยื่อที่ถูกมิจฉาชีพหลอกจนเสียเงิน แต่กลับต้องเสียเงินซ้ำอีกเพราะแจ้งความผิดวิธี เรื่องนี้เกิดจากอะไร เหยื่อรายหนึ่งถูกมิจฉาชีพหลอกจนสูญเงิน เหยื่อพยายามตั้งสติ แล้วรีบหาวิธีแจ้งความทางออนไลน์ โดยไม่รู้เลยว่าผลการค้นหาที่ขึ้นมาคือเว็บไซต์ปลอมที่คนร้ายสร้างเอาไว้ เพราะมิจฉาชีพซื้อโฆษณาไว้ให้ลิงก์ปรากฏอยู่บนสุด โดยสังเกตได้จากคำว่าได้รับการสนับสนุน เมื่อเหยื่อกดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ก็จะนำไปสู่การสนทนากับคนร้ายที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ มิจฉาชีพสอบถามข้อมูลส่วนตัวและมูลค่าความเสียหาย จากนั้นจะขอให้เหยื่อโอนเงิน โดยอ้างว่าเป็นค่าเร่งดำเนินการ เหยื่อที่มีความหวังว่าจะได้เงินคืน จึงหลงดีใจและโอนเงินไปทันที ต่อมาคนร้ายจะอ้างว่าตรวจพบเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพแล้ว เงินของเหยื่อถูกนำไปฟอกผ่านเว็บพนัน สามารถเอาเงินคืนได้ด้วยการสมัครเข้าไปเล่นพนัน โดยทีมงานจะช่วยโจมตีเว็บให้เล่นชนะได้เงิน แต่เมื่อเหยื่อโอนเงินเข้าไปเล่น สุดท้ายก็เสียเงินเพิ่ม ไม่ได้รับเงินคืนจากทั้งการถูกหลอกครั้งแรกและครั้งนี้ ในกรณีที่คุณตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ สิ่งที่ควรทำทันที คือติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี เพื่ออายัดบัญชีปลายทาง ธนาคารจะระงับธุรกรรมได้ชั่วคราว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จากนั้นธนาคารจะออกหมายเลขอ้างอิง หรือ Bank Case ไอ ดี เพื่อนำไปใช้แจ้งความ ให้รวบรวมหลักฐาน เช่น สลิปโอนเงิน ข้อความแชทกับคนร้าย แล้วนำไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หากต้องการแจ้งความออนไลน์ ให้เข้าเว็บไซต์ทางการเพียงที่เดียวเท่านั้น คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ควรระวังเว็บไซต์และโฆษณาปลอม ซึ่งมักมีข้อความว่าได้รับการสนับสนุน จำไว้ว่าตำรวจจริงจะไม่รับแจ้งความผ่านแชท และจะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น